ครับสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนสมองสุวรรณคือเก่านะครับเนี่ยเวงชาแนลมาอีกคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้กินก้อยเนื้อคือเก่าครับพี่น้อง ก้อยเนื้อซอยกับอันแจ่วขมนะครับพี่น้อง สิมีผักกาดหินคือเก่าแล้วพี่น้อง หิน หินคักหินจนแซ่พุ่นล่ะพี่น้องแล้วก็มีโหระพามีใบหูเสือ มีบักพริกอันนี้อันนี้บักพริกเผาคนเดียวเนาะพริกปิ้ง <laughs> กับพริกแดงน้ำเนี่ยนะครับพี่น้องมากินน้ำกันครับพี่น้อง <coughs> แซ่บๆนะครับมื้อนี้ บ่ได้กินโดนแล้วล่ะ จำแจ่วสักกันเอาเลยดิพี่น้องบ่ต้องมีพิธีได้ตองเอียงหรอกเอา มาทำยังไง อืม มาพี่น้องมา <coughs> แซ่บ แซ่บครับ กินข้าวแซ่บอยู่ไข่อยู่ดิพี่น้อง ผักหูเสือ <coughs> เป็นจังได๋ผู้ลองเบิ่งกันหูเสือนี่ แซ่บพี่น้อง <coughs> อยู่กับหลานหน่อยก็พี่น้อง อืม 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 ผักกาดหินได้ใจครับ อืม น้ำบอกพึ่ง เผ็ดดีขนาด มากเผ็ด โอ้แจ่วกับขม ก้อยกับขมครับพี่น้อง อันนี้ก้อยซอยเลยพี่น้อง บ่เป็นก้อยฟัก อืม โพดครับ หมากกระเทียม <laughs> เรื่อยๆนิ้ว ขอบคุณพี่น้องทุกทุกวันนะครับ ที่กดไลค์กดติดตามช่องใหญ่เหวง Channel แล้วก็แสวงรถเกี่ยวข้าวพารวยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ อืม บักพริกมันผมมาใส่หลายหน่อยแต่ว่า มันเผ็ดคักเนาะ ผักเอามาหลายอยู่ครับก็เลยกินบ่เบิดหรอก ผักโหระพามันหอม <coughs> คักขนาด เรื่องเผ็ดเรื่องขม เรื่องแซ่บพี่น้อง อืม มันก็แซ่บมันคนป่วยซั่นน่ะ บ่เห็นหุ่งพี่น้องตาก็ได้ นี่ขอบคุณพี่น้องสมองสุวรรณนั่นแหละที่รับเบิ่งรับชมมาก็ให้กำลังใจจากช่องเฮียแหวง Channel กับแสวงรถเกี่ยวข้าวพารวยเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะครับ ก้อยก้อยเนื้อครับ อืมน้ำหนังบ่บัน อืม น้ำยังกับพวกนะครับ โดยสำนีแล้วพี่น้อง อิ่มแต่ว่าอย่างนี้ <coughs> ทุกคนครับ